สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับ มาวันนี้ ได้เวลามารีวิว เจ้า Vigo 4x4 นะครับคันนี้ ทำกับที่ร้านไปสักประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวเต็มๆนะครับ วันนี้เฮียแกจัดชุดใหญ่มานะครับ ทั้งสติกเกอร์ทั้ง ทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ โอเคสวยงามลงตัวครับผมอลังการงานสร้างคันนี้นะครับ คันนี้ยกที่ความสูง3นิ้วนะครับ ส่วนยางก็ได้เป็นยาง35นะครับขอบ20นะครับ ยาง35นะครับคันนี้ยัด35นะครับ นะฮะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม ครับ ยาง AT นะ35 12.5 R20 นะครับ วันนี้เฮียแกก็มาเพิ่มเติมบันไดข้างนะครับ งานของ GWI นะครับ นะ หล่อๆครับคันนี้ นี่ดูท่อสักก่อนยังไง ครับ ท่อคู่ด้วย6ท่อคันนี้ นะครับ ยังโหดยังโหด